วันนี้อับดุลมีเรื่องราวของความเชื่อและตำนานที่เกี่ยวกับดินแดนมหัศจรรย์มาให้ทุกท่านได้รับชมกัน ซึ่งความเชื่อและตำนานเหล่านี้เป็นเรื่องที่คนหลายยุคหลายสมัยเล่าต่อกันมาเป็นเวลานาน เรียกได้ว่าแต่ละที่นั้นล้วนเป็นดินแดนมหัศจรรย์ มีความพิเศษที่แตกต่างกันไป เป็นเมืองในอุดมคติและเป็นสวรรค์ของมนุษย์ที่อยากจะมีทั้งนั้น แต่จะมีดินแดนอะไรบ้างนั้น อับดุลขอพาทุกท่านมาพบกับ สิบ ความเชื่อดินแดนมหัศจรรย์ในตำนาน หนึ่ง แชงกรี-ลา แชงกรี-ลาเป็นดินแดนสมมุติที่ปรากฏในนวนิยายเรื่อง Lost Horizon ของเจมส์ ฮิลตัน นักเขียนชาวอังกฤษ ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม อาจกล่าวได้ว่าสถานที่นี้เปรียบเหมือนสวรรค์บนดิน ทำขึ้นเพื่อปลอบประโลมจิตวิญญาณของผู้คนที่กำลังสับสนกับชีวิตหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยหนังสือเล่มนี้ทำให้ชาวโลกรู้จักเมืองแชงกรี-ลา ซึ่งเป็นภาษาทิเบตหมายถึงทางนำไปสู่ดวงตะวันและดวงจันทร์โดยดวงจิต หรือดินแดนอีกด้านหนึ่งของโลก หรือแดนสวรรค์บนโลกนั่นเอง สอง Garden of Eden สวนอีเดนเป็นสถานที่บรรยายไว้ในพระธรรมปฐมกาลว่าเป็นสถานที่มนุษย์สองคนแรกที่พระเจ้าสร้างถือกำเนิดขึ้นมานั่นก็คืออดัมและอีฟ นอกจากนั้นมันยังอยู่ในบันทึกจารึกในตำนานของชาวซูเมเรียนด้วยว่าเป็นดินแดนที่สวยงามราวกับสวรรค์ สงบสุข มีพืชพันธุ์อาหารอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยสัตว์ป่า แม่น้ำใสสะอาด ต้นไพรพฤกษาแผ่เงาร่มเย็น แต่ปัญหาคือถ้าสถานที่นี้มีจริง มันจะอยู่จุดไหนของโลกกันแน่ โดยหลายคนเชื่อว่าสวนอีเดนนี้อยู่ในเมโสโปเตเมีย ทางภาคกลาง เนื่องจากบันทึกการสร้างโลกในพระธรรมปฐมกาลได้กล่าวถึงที่ตั้งของสวนอีเดนว่า อยู่ในบริเวณแม่น้ำสำคัญสี่สาย คือแม่น้ำพิซอน แม่น้ำกิฮอน แม่น้ำไทกริส และแม่น้ำยูเฟรติส สาม Cockaigne เมืองแห่งนี้ปรากฏอยู่ในบันทึก The Latin Coccaniensis และ The Middle English ในประเทศต่างๆ มักจะเรียกชื่อเมืองนี้แตกต่างกัน เช่น ดัตช์เรียกเมืองนี้ว่าดินแดนแห่งความขี้เกียจ เยอรมันเรียกเมืองนี้ว่าดินแดนแห่งน้ำนมและน้ำผึ้ง ส่วนสวีเดนเรียกว่าดินแดนเพื่อนสันหลังยาวและไขมัน บางประเทศก็เรียกดินแดนแห่งอาหาร โดยเล่าว่าเป็นดินแดนที่ไม่มีกฎหมาย และไม่มีกฎใดๆในเมืองแห่งนี้ มีเสรีภาพทางเพศ มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ทั้งบนดินและบนท้องฟ้า มีฝนตกเป็นชีส และอากาศที่สบายเหมาะแก่การนอนหลับพักผ่อน สี่ Valhalla สวรรค์ Valhalla เป็นตำนานของสแกนดิเนเวียปรากฏในศตวรรษที่สิบสามในกวีเอ็ดดาตามตำนานเล่าว่าที่แห่งนี้เป็นสวรรค์ของชาวนอร์สหรือชาวไวกิ้ง ภายในมีอาคารขนาดใหญ่ที่เรียกว่าวิหารแห่งนักรบ Valhalla วิหารแห่งนี้มีห้าร้อยสี่สิบประตู ใช้หอกเป็นจันทันใช้โล่เป็นหลังคาและใช้แผ่นเกราะเป็นม้านั่งปกครองโดยพระเจ้าโอดินที่มีคำสั่งให้วัลคิรีรวบรวมวิญญาณของเหล่านักรบผู้กล้าที่ตายมาในดินแดนแห่งนี้เพื่อฝึกฝนเตรียมตัวในการทำสงครามแร็กนาร็อกโดยจะมีสัตว์ประหลาดออกมาเพื่อต่อสู้ฝึกฝีมือหากชนะก็จะสามารถกินดื่มกันไม่อั้น ห้า Beimeni Beimeni หรือน้ำพุแห่งความวัยเยาว์เป็นเรื่องเล่าของนักสำรวจสเปนที่ได้พบเห็นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ซึ่งผู้ใดได้ดื่มกินจะกลับเป็นหนุ่มสาวได้โดยเรื่องนี้เริ่มขึ้นเมื่อนักสำรวจสเปนชื่อดังนามฮวนปองเซเดอลีอองต้องการเดินทางไปดินแดนแห่งใหม่คืออเมริกา ระหว่างทางเขาได้ยินชาวพื้นเมืองกล่าวถึงน้ำพุนี้อย่างน่าสนใจเขาก็เลยออกตามหาโดยสถานที่แรกคือบริเวณที่ตั้งของรัฐฟลอริดาในปัจจุบัน ไปจนถึงเกาะแห่งหนึ่งก็คือเกาะ Beimeni แต่เขาก็ไม่เคยเห็นน้ำพุที่ว่านี้ด้วยตาของตนเองเลยชั่วชีวิตอย่างไรก็ตามเขาก็ยังคงเชื่อว่ามันมีอยู่จริงจึงนำเรื่องของมันเล่าแก่เพื่อนๆนักเดินเรือจนเป็นที่แพร่หลายแก่หมู่นักเดินเรือชาวสเปนในยุคสำรวจโลกในเวลาต่อมา หก อวาลอน อวาลอนเป็นเกาะและเมืองในตำนานกษัตริย์อาเธอร์ที่พระองค์อยู่ก่อนจะเสียชีวิตปรากฏครั้งแรกในวรรณกรรมของเจฟฟี่แห่งมอนมอธ ในบันทึกประวัติศาสตร์จำลองฉบับปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก เรื่อง Historia Regum Britannia ที่เล่าว่าในที่แห่งนี้เป็นดินแดนแห่งแอปเปิลที่สวยงามและอร่อยที่สุดในโลกและยังเป็นสถานที่ที่ใช้สร้างดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ของกษัตริย์อาเธอร์ และเป็นที่ซึ่งอาเธอร์ใช้รักษาแผลบาดเจ็บจากการรบหลังจากการศึกครั้งสุดท้ายที่คำลานนั่นเอง เจ็ด El Dorado นครทองคำ ในตำนานเล่าว่าเรื่องของนครทองคำนี้มาจากอินเดียนแดงเผ่าชิปชาเชื้อสายมูอิสที่อยู่บนเทือกเขาแอนดิส เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยทองคำและอัญมณีที่มีค่ามากมายเป็นสถานที่ที่ตกแต่งด้วยทองทุกอย่างทำด้วยทองแม้แต่การประกอบพิธีกรรมหัวหน้าเผ่าจะต้องเปลือยกายลงไปชุบตัวในบ่อทองแล้วจึงจะสามารถประกอบพิธีกรรมต่างๆได้ซึ่งพอตกค่ำหัวหน้าเผ่าก็จะชำระล้างร่างกายไปกับกระแสน้ำเพื่อพัดเอาทองออกไป เรื่องเล่านี้ได้กระตุ้นให้นักสำรวจชาวสเปนและชาวยุโรปเข้ามาสำรวจและยึดครองดินแดนหลายแห่งในทวีปอเมริกาใต้รวมไปถึงการปล้นทองคำจากชาวพื้นเมืองหลายพื้นที่แต่ก็ยังไม่มีใครพบเจอนครทองคำได้เลยแม้แต่คนเดียว แปด ตำนานป่าหิมพานต์ ตามตำนานป่าหิมพานต์กำเนิดขึ้นหลังการสร้างโลกใหม่ ตั้งอยู่ในเทือกเขาหิมาลัย โดยแยกมิติทับซ้อนกันอยู่กับเมืองมนุษย์ บางความเชื่อบอกว่าเป็นเพียงป่าในจินตนาการของมนุษย์เท่านั้น แต่บางความเชื่อฟันธงว่ามันมีอยู่จริง แถมมีหลักฐานมายืนยันความเชื่อของฝ่ายตนอีกด้วย สิ่งมีชีวิตในป่าหิมพานต์ทั้งรุกขเทวดา อมนุษย์ สัตว์และพืชพันธุ์ล้วนมีลักษณะรูปร่างแปลกประหลาด พิสดาร แตกต่างออกไปจากที่เราพบเห็นตามปกติ ทุกชีวิตล้วนพูดได้และมีอิทธิฤทธิ์พลังอำนาจมหัศจรรย์ ตามลักษณะความสามารถเฉพาะตน อาศัยอยู่ในถิ่นที่อยู่ของตนเองอย่างอิสระ เก้า ยูโทเปีย ยูโทเปียเป็นแนวคิดเมืองในอุดมคติที่ไม่สามารถเกิดขึ้นจริงบนโลกของเราได้ โดยแนวคิดนี้เป็นของโทมัส มอร์ นักปรัชญามนุษยนิยมชาวอังกฤษ เขียนขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก โดยตั้งใจเขียนเป็นวรรณกรรมเสียดสี ล้อเลียนความโง่เขลา และความเลวร้ายของสังคมในสมัยนั้น โดยสมมุติเมืองหนึ่งที่ผู้คนเป็นคนดีมีศีลธรรม และความพึงพอใจในการใช้ชีวิต ไม่ให้ความสำคัญกับวัตถุ เห็นเงินทองเป็นสิ่งหยาบช้า ไม่มีค่า ในเมืองไม่มีกฎหมายออกมาบังคับประชาชนมากมาย พวกเขาอยู่ร่วมกันด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกัน สิบ แอตแลนติส แอตแลนติสเป็นเมืองเกาะในตำนานที่ปรากฏในหนังสือของเพโตร นักคิดแห่งกรุงเอเธน ที่เขียนขึ้นเมื่อราว สี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาล เป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีต้นไม้สีเขียวทุกหนแห่ง มีอากาศที่แสนวิเศษ เป็นเมืองที่เจริญมั่งคั่งเป็นอย่างมาก ต่อมาพวกเขาเกิดละโมบโลภมาก และทะเยอทะยานจนเป็นเหตุทำให้ซุส กษัตริย์แห่งทวยเทพโกรธเป็นอย่างมาก เลยบันดาลให้เกิดมหันตภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหวและน้ำท่วมใหญ่ทั้งวันทั้งคืน จนแผ่นดินแยกและกลืนกินชีวิตนักรบของเอเธนทั้งหมด นั่นจึงทำให้แอตแลนติสจมหายไปในทะเลตลอดกาล